2. เรวตีวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่นันทิยะอุบาสกผู้เป็นสามีของนางเรวดี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า 861 ญาติมิตรและสหายผู้มีใจดีย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้ร้างแรมไปนาน แล้วกลับมาจากที่ไกลโดยสวัสดีว่า มาแล้วฉันใด 862 บุญทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ย่อมต้อนรับเฉพาะบุคคลผู้ทำบุญไว้แล้ว ซึ่งจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า เหมือนญาติต้อนรับญาติ ที่รัก ผู้กลับมา ยักษ์บริวารของท้าวเวสสวรรณปรารถนาจะระงับนางเรวดี โยนลงไปสู่อุสธนรก จึงกล่าวว่า 863 จงลุกขึ้นนางเรวดีผู้แสนจะชั่วช้ามีปกติไม่ให้ทาน ประตูนรกเปิดแล้วพวกเราจะนำเจ้าไปโยนลงนรก อันเป็นสถานที่ทอดถอนใจของเหล่าสัตว์นรก ผู้มีความทุกข์ทรมานทนทุกข์อยู่ พระธรรมสังคีติกาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่า 864 ยักษ์ใหญ่ตาแดงสองตน ดังทูตพญายมนั้น ครั้นกล่าวดังนี้แล้ว ก็จับแขนนางเรวดีคนละข้าง พาไปใกล้หมู่เทวดา นางเรวดีถามยักษ์สองตนว่า 865 นั่นวิมานของใคร มีรัศมีดังแสงอาทิตย์น่าพอใจ เรืองรองงดงามน่าอยู่อาศัย ปกคลุมด้วยตาข่ายทอง เนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดารุ่งโรจน์ดังแสงอาทิตย์ 866 หมู่เทพนารีลูบไล้กายด้วยแก่นจันหอม ช่วยทำวิมานทั้งภายในและภายนอกให้งดงาม วิมานนั้นมีรัศมีปรากฏเสมอด้วยแสงอาทิตย์ คนที่ขึ้นสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมานเป็นใครกัน 867 ที่กรุงพาราณสีมีอุบาสกชื่อนันทิยะ เป็นคนไม่ตระหนี่ เป็นทานบดี รู้ความประสงค์ของผู้ขอ วิมานที่เนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดา รุ่งโรจน์ดั่งแสงอาทิตย์ นั้นเป็นของนันทิยะอุบาสก 886 หมู่เทพนารีลูบไล้กายด้วยแก่นจันหอม ช่วยทำวิมานทั้งภายในและภายนอกให้งดงาม วิมานนั้นมีรัศมีปรากฏเสมอด้วยแสงอาทิตย์ คนที่ขึ้นสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมานคือนันทิยะอุบาสก นางเรวดีกล่าวว่า 869 ฉันเป็นภรรยาของนันทิยะอุบาสก เป็นใหญ่ในเรือน เป็นใหญ่ในทรัพย์สินทั้งหมดของสามี บัดนี้ ฉันจะรื่นรมในวิมานของสามี ไม่ปรารถนาจะเห็นนรก ยักษ์สองตนนั้นไม่ยอมเชื่อ จึงพาตัวนางลงไปใกล้ อุสธนรกแล้วกล่าวว่า 870 นางผู้แสนชั่วช้า นี่แหละนรกสำหรับเจ้า บุญเจ้าไม่ได้ทำไว้ในมนุษยโลก เพราะคนตระหนี่มักโกรธ มีบาปธรรม ย่อมไม่ได้อยู่ร่วมกับผู้เกิดในสวรรค์ นางเรวดีเห็นนายนิรยบาลสองตนพากันมาฉุดคร่าตน เพื่อจะโยนลงไปในคูดนรก ชื่อว่าสังสวกะ จึงถามถึงนรกนั้นว่า 871 ทำไมหนอจึงปรากฏแต่อุจจาระปัสสาวะสิ่งสกปรก ไฉนอุจจาระนี้จึงมีกลิ่นเหม็นร้ายกาจ คลักคลุ้งไปเล่า นายนิรยบาลตอบว่า 872 นางเรวดี นรกนี้ที่เจ้าหมกไหม้อยู่หลายพันปีนี้ มีชื่อว่า สังวกนรก ลึกร้อยชั่วคน นางเรวดีจึงถามว่า 873 ฉันทำกรรมชั่วทางกายวาจาใจอะไรหรือหนอ จึงตกสังวกนรกที่ลึกร้อยชั่วคน นายนิรยบาลตอบว่า 874 เจ้าลวงสมณพราหมณ์และวณิพกพวกอื่น ด้วยการกล่าวเท็จนั่นแหละบาปที่เจ้าทำไว้ 875 เพราะบาปนั้นเจ้าจึงตก สังวกะนรกที่ลึกร้อยชั่วคน นางเรวดีเจ้าจะต้องหมกไหมอยู่ในนรกนั้นหลายพันปี 876 นายนิรยบาลทั้งหลายจะตัดมือเท้าหูแม้กระทั่งจมูก อันหนึ่ง แม้ฝูงนกกาก็จะพากันมารุมจิกกินเจ้าที่ดิ้นทุรนทุรายอยู่ นางเรวดีกล่าวว่า 877 โปรดเถิดพ่อคุณ ขอท่านทั้งหลายช่วยนำดิฉันกลับไปเถิด ดิฉันจะสร้างกุศลกรรม ที่คนทำแล้วได้รับความสุข และไม่เดือดร้อนในภายหลังนั้นให้มาก ด้วยการให้ทานประพฤติธรรมสม่ำเสมอ การสำรวมและการฝึกอินทรีย์ นายนิรยบาลกล่าวว่า878เมื่อก่อนเจ้าประมาทมัวเมา บัดนี้จะร่ำไรทำไมเล่า เจ้าจะต้องเสวยผลกรรมทั้งหลายที่เจ้าทำไว้เอง นางเรวดีกล่าวว่า879ใครจากเทวโลกไปยังมนุษยโลก เมื่อถูกถามพึงกล่าวถ้อยคำของดิฉันอย่างนี้ว่า ขอท่านทั้งหลายจงถวายทาน คือผ้านุ่งผ้าห่มที่นอนที่นั่ง ข้าวและน้ำ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ปล่อยวางอาชญา เพราะว่าตนตระหนี่มักโกรธ มีบาปธรรมย่อมไม่ได้เกิดร่วมกับผู้ไปสวรรค์880ถ้าดิฉันนั้นจากที่นี้ไป ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว จักรู้ความประสงค์ของผู้ขอ สมบูรณ์ด้วยศีล จักสร้างกุศลให้มากด้วยการให้ทาน ประพฤติธรรมสม่ำเสมอการสำรวมและการฝึกอินทรีย์881ดิฉันจักปลูกสวนไม้ดอกไม้ผล จะตัดทางเข้าไปสถานที่ที่เดินลำบาก ขุดบ่อน้ำและตั้งน้ำดื่มไว้ด้วยใจที่ผ่องใส882จะเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์8ทุกวัน14ค่ำ15ค่ำและ8ค่ำแห่งปัก และตลอดวันปาฏิหารยปัก883ดิฉันจักสำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และจักไม่ละเลยในการให้ทาน เพราะผลกรรมนี้ดิฉันได้เห็นเองแล้ว พระสังคีติกาจารย์กล่าวไว้ว่า884นายนิรยบาลทั้งหลายช่วยกันโยนนางเรวดี ที่กำลังพร่ำเพ้อดิ้นรนไปมาอยู่อย่างนี้ ให้เท้าชี้หัวดิ่งลงไปในนรกอันน่ากลัว นางเรวดีได้กล่าวคาถาสุดท้ายอีกว่า885ชาติก่อนดิฉันเป็นคนตระหนี่ ด่าว่าสมณพราหมณ์ และลวงสามีด้วยเรื่องไม่จริง จึงหมกไหม้ในนรกที่น่ากลัว เรวตีวิมานที่สองจบ